รู้สึกไงบ้างจบแล้วดรเจน
ดรเจน
จบแล้วรู้สึกยังไง ดีใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนมาอธิบายซีเลย
ดีใจจบสักที ตอนนี้เราอยู่ที่ Imperial College London นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของ Main Entrance เข้ามาตึกแรกเป็น Business School หรือเราเรียกธนากะ แล้วก็นี่คือเพื่อนๆของเจนค่ะ
Hello
เยอัมวิลาสเอ็ม
Hello
ม็อกด้วย
พี่เบ้
แล้วก็พี่เบหมอแชมป์โต๊ด
ต่อยากชิบหายเลย ยินดีด้วยนะคร
ขอับคุณค่
บ
กล่าวอะไรให้ด็อกเตอร์ใหม่หน่อย
ะ
ยินดีด้วย
อันนี้คือถ่ายวิดีโอเหรอ
นี่ถ่ายวิดีโอจ้ะ
ครับพี่ถ่ายวิดีโอครับ
ต้องเรียนเชิญพี่เบย์ให้พรสิแบบผู้อาวุโสของ
เก่งมากครับ
ใช
Imperial ให้พรเจ่นก่อนอ่ะ
ก็แสดงความยินดีกับเจนด้วยนะครับ
กราบนมัสการหลวงพี่เบย์
แล้วก็เดินทางปลอดภัย
อ่ะโต๊ะสักหน่อยโต๊ะสักหน่อยโต๊ะสักหน่อย
ต่อไป โชคดีครับ เจอกันที่เมืองไทยเจน
หมอแชมป์สักหน่อย
เดินทางปลอดภัยโชคด
นมัสการหลวงพี่แชมป์หลวงพี่แชมป์ให้พรแล้ว
ี
อ้ำอ้ำ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ฉันเดี๋ยวพี่ไปเจอกันที่
วิรัต
ยินดีครับพี่เจนเดินทางปลอดภัยเจอกันที่ไทยครับ
ครับเอ็มหน่อย
ดีใจด้วยครับพี่เจน
หัวค่ะ
เจอกัน เดี๋ยวผมตามไปพี่ติ
หัวขาด
เย่
มันสูง ม็อกม็อก
ยินดีด้วยครับเก่งมากแล้วเจอกันที่ไทย
เย
อ่ะกล่าวปิดก่ล่าวปิดด็อกเตอร์
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มากินข้าวกันวันนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรด้วย เจอกันที่เมืองไทย บ๊ายบาย
เย่